เพลินพุงวันนี้จะพาไปกินหมูกรอบที่ฟูที่สุดในประเทศ ร้านนี้ครับบอกเลยว่าหมูกรอบเขาโคตรฟูยังกับแคบหมูเลย และเขายังมีข้าวหน้าหมูแดงที่เนื้อนุ่มสุดๆ แถมก๋วยจั๊บน้ำข้นที่บอกเลยครับว่าห้ามพลาดจะน่ากินแค่ไหนก็ไปดูกันเลย มาทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฮียตี๋ ช.บางกรวย เป็นร้านที่เขาบอกว่านี่ขึ้นชื่อเลย หมูกรอบมาเพราะจานนี้เลย แต่ถ้าไม่หนำใจแพนไปดู อยู่นี่ <laughs> เอาเป็นแถวเลยไหมคือหมูกรอบเขาเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์มากทุกคน หนังเขาจะแบบฟูแบบแทบจะเป็นแคบหมูอะแทบจะไม่ติดกับเนื้อแล้วอะเดี๋ยวต้องมาลองชิมกันนะว่าจะเป็นยังไง และอีกอันนึงครับผมนี่ที่ผมสั่งมาก็จะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบเราก็จะสั่งมาดูซิว่าน้ำราดกับหมูแดงหมูแดงก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะมาดูรสชาติกันและอันนี้ที่เด็ดของเขาที่ร้านนี้ขึ้นชื่ออย่างนึงก็คือก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บน้ำข้น ซึ่งน่ากินมากก๋วยจั๊บอะดูแบบเครื่องในเขาน้ำเขานี่ นะต้องมาลองชิมดูเรามาซัดกันเลยดีกว่าทุกคนเราเอา ก๋วยจั๊บก่อนดีกว่าก๋วยจั๊บผมเห็นก๋วยจั๊บแล้วน่ากินมากแล้วดูช้อนดิ ช้อนเขาแบบเป็นช้อนแบบ ช้อนน่ารักมากไม่เคยเห็นเลยเออซึ่งก๋วยจั๊บเนี่ยเราก็สั่งเป็นก๋วยจั๊บแบบปกติเนี่ยเขาก็จะมีหมูกรอบมาให้นะแล้วก็มีเครื่องในแล้วดูดูหนังหมูดิ ไม่แน่ใจมันจะนุ่มหรือยังมันโดนน้ำไปนะจะมีหมูกรอบมีไข่มีเครื่องในมีเลือดมีอุ้ยสารพัดอะทุกคนชิมน้ำก่อน โอ้ น้ำหอม อ่าต้องซื้อกลับรสชาติน้ำกลมกล่อมมากไม่เค็มหวานกลมกล่อมกำลังดีเลยทุกคนโอ้ไม่น่าคนเยอะเรามานี่คือเที่ยงครึ่งคนแบบรอคิวแล้วนะลองซัดดูหมูกรอบที่อยู่ในน้ำ อืมหมูกรอบรสชาติอร่อยมากเลยอ่ะเขาปรุงรสชาติหมูกรอบมาทุกคนมันมีความเค็มๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเรากินก๋วยจั๊บเราไม่ต้องใส่แคบหมูอ่ะมันเหมือนมีแคบหมูอยู่ในนี้แล้วอ่ะ อืมก๋วยจั๊บรสชาติดีมากเลยกลมกล่อมมาก แล้วดูเส้นก๋วยจั๊บดิ ดูมันมีความใสๆนะปกติเราจะแบบขุ่นๆมันจะไม่ค่อยน่ากินใช่ไหมอันนี้มีความใสๆต้องลองชิมดู อืม เหนียวนุ่มกัดแล้วมันเด้งสู้ฟันโอ้โห แม่ถ้าอยู่ใกล้บ้านก็จะดีหน่อยนะร้านอร่อยอร่อยมักอยู่ไกลบ้านไม่เข้าใจเหมือนกันลองชิมเครื่องในดูหน่อยอันนี้เป็นกระเพาะ น่ากินมากเลยอ่ะ ดูดิ ชิ้นแบบเขาหั่นแบบใหญ่ๆนะ อืมไม่คาวเลยนะนุ่มมากแล้วรู้สึกว่ามันสะอาดดีอ่ะเออดูจากการทำอะไรของเขาแล้วคือถือว่าดีอันนี้เป็นไส้ โอ้โห ละลายในปากไส้ดีมากโหไส้มาให้ the best เลยว่ะเปื่อยนุ่มละลายในปากอุ้ยโหอันนี้ก๋วยจั๊บดีมากเครื่องในดีหมูกรอบดี อืมแล้วดูเลือด ให้เหมือนโกรธอ่ะเอาดูดิ ใหญ่กว่าช้อน กินไงวะเนี่ย อร่อยแบบที่คิดเลยสมแล้วที่คนเยอะเราแวะข้างทางกันมานานแล้วเรามาเจอพระเอกเราเลยดีกว่าคือหมูกรอบทุกคนนี่คือพระเอกนะให้เป็นพระเอกซึ่งหมูกรอบที่ถ้าดูลำดับชั้นเนี่ยมันจะมีหนังที่ฟูมากๆแทบจะเป็นแคบหมูแล้วแล้วก็สลับกับมันแล้วก็เนื้อ แล้วดูความแทรกของมันที่ชั้นดิ ดูดิน่ากินมากเลยนะคือแบบถ้าเป็นเนื้อก็เหมือนแบบลาวากิวอ่ะแบบแทรกมันอ่ะเป็นเนื้อหมูแทรกมันอ่ะลองชิมแบบเพียวๆก่อน อืม feel ไม่เหมือนกินหมูกรอบ feel คือกินแคบหมูแต่มีเนื้อสัมผัสของชั้นที่เป็นเนื้อหมูมาด้วยงงไหม คือด้านหนังหนังเนี่ยเหมือนแบบแคบหมูเลยเหมือนเรากินแคบหมูเลยกรอบๆเฮ้ยเป็นอีก feel นึงที่ผมว่า อร่อยดีเหมือนกันนะและเขามีน้ำราดเราเราจิ้มกับน้ำราดดูนะ บัม โอ้โห แล้วดูหมูกรอบดิมีรูอ่ะคือมองเห็นอ่ะ <laughs> ไปครับ น้ำราดโคตรอร่อย น้ำราดอร่อยมากตอนแรกผมนึกว่าน้ำราดแบบนี้มันจะเป็นทรงแบบหวานๆใช่ป่ะอันนี้ไม่ใช่เว้ยมันมีความเค็มเค็มเค็มนำแล้วหวานตามหุ้ยน้ำราดนี่อร่อยมากเลยไม่เคยเจอน้ำราดแบบนี้เลยว้าวตั้งแต่กินมาไม่เคยเจอน้ำราดแบบนี้เลยปกติน้ำราดข้าวหมูแดงหมูกรอบมันจะออกหวานๆอย่างเดียวอันนี้มันเค็มนำมาก่อนเลยแล้วหวานตามนิดเดียวซึ่งมันอร่อยมากเลยและมาดูหมูแดง <laughs> แผ่นใหญ่กว่าช้อนอ่ะ อันนี้คือเราสั่งเป็นข้าวหมูกรอบหมูแดงแล้วก็มาคู่กันมาลองดู อืม นุ่มมากเลยแล้วเขาปรุงรสชาติเข้าเนื้อดิแล้วรู้สึกว่าส่วนเนื้อที่ใช้ของหมูแดงเนี่ยไม่แข็งนุ่มแล้วมีเหมือนมีมันแทรกนิดๆอ่ะเหมือนแบบสันนอกมีมันนิดหน่อยมีแบบอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยทุกคนดีมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมมันโดนราดน้ำไปแล้วเนาะถ้าไม่ราดน้ำจะเห็นมากกว่านี้เนี่ยให้ให้ดูมันมีความเนี่ยมีเอ็นมีอะไรแทรก ผมรู้สึกว่ามันนุ่มมากเลยและฉีกนี่ขาดเลยมันแบบไม่ได้เหนียวอ่ะ จะทำยังไงให้ทุกคนเห็น นะ อืมโหร้านนี้ the best ว่ะทำไมไม่อยู่แถวบ้าน อืมไอเราก็เก่งกะจะมากินหมูกรอบอย่างเดียวก็คิดว่าเออหมูกรอบเนี่ยคือที่สุดแล้วหมูแดงอร่อยหมูแดงไม่แพ้หมูกรอบเลยทุกคนพลาดไม่ได้ ข้าวหมูแดงหมูกรอบเราต้องมีเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มดำอ่ะ แล้วก็ใส่แบบบึ้มบ้ามเลยนี่ โอ้ยโกยขึ้นมา อ่า อืม อร่อยมากเลยอ่ะโหเด็กอ้วนอย่างฟินอ่าลองกินดูคุณแม่ ผมกล้าพูดได้เลยว่าน่าจะเป็นน้ำราดหมูแดงหมูกรอบที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมากล้า confirm เลยลองดู
นี่เหรอ
โอ้
อืม
เป็นไงเป็นยังไง เฮ้ย
เครื่องสตาร์ทเลย
เฮ้ยน้ำหมูแดงหมูกรอบอร่อยมากลองชิมน้ำเปล่าๆดูดิ
โอ้ คือเห็นความหนืดแล้วตอนแรกอะ
กินแล้วตกใจเลยใช่มัน
นึกว่ามันจะหวานเนาะ
เออภาพลักษณ์มันคือมันต้องหวาน
อืมอืม
อ่าเราเราชินกับหวานหวานอ่าแล้วเราก็เอาน้ำจิ้มดำๆมาตัดเค็ม
อืมใช่
ก็คือจบแต่อันเนี้ย
อ๋อ
เป็นไงเป็นไงเฮ้ยทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เชื่อผมแนะนำให้มันลองกินด้วยตัวเองเว้ยคือมันไม่เหมือนใครอ่ะเอออันนี้ผมไม่ได้มาอวยแล้วผมไม่รู้จักร้านอะไรผมแค่ทักว่าแบบผมอยากมารีวิวผมชอบกินหมูกรอบแล้วเห็นหมูกรอบที่นี่น่ากินดีแล้วพอได้มากินเนี่ยโอ้ยตะลึง น้ำจิ้มตะลึงมาก
ถึงว่าล่ะมาตอนเที่ยงคิวนี่ห้าหกสิบแล้วอะ
อ๋อเออใช่แล้วดูแล้วดู ดูดิ ดูน้ำดิ โอ้โห หืม ลองดูลองขึ้นดูโอ้โห
คุ้มกับแคลอรี่ที่ที่ต้องกินไปหน่อย
เออลองกินหนังเปล่าๆดูหนังหนังก็อร่อยนะจิ้มเลยจิ้มเลย
เนาะ
เออ
อืม
อืม <laughs> หมูแดงลองกินดูยัง
ยัง
เหมือนแบบเหมือนคนมา spoil นะหมูแดงอร่อย
เอาจริงปกติเป็นคนไม่ไม่ชอบกินข้าวหมูแดง
เหมือนกันเพราะว่า
ถ้าให้เลือกอะกินหมูกรอบไม่กินหมูแดง
เพราะว่ารู้สึกว่า มันก็แค่แบบแห้งๆดาดๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้นุ่มมากแล้วมีรสชาติเว้ยตอนนี้เหมือนผมเป็นเจ้าของร้านมาพยายาม
อืมอืม ใช่ อ้าวเหรอ <chuckles> เออมามาบิ้ว
พยายามแบบไซโคพยายามบิ้ว
มาบิ้วเขาให้กิน
จริงๆลองกินดูดิ
อ๋อ
แค่คือตกใจ
เออ
อุ้ย โหทุกคนคือถ้าเห็นผมอย่างเงี้ยอาจจะเวอร์เว้ยจริงๆอยากให้แนะนำอยากให้ลองมากินดูเองเว้ย
อร่อย
มันแบบวันว้าวจริงแบบกินแบบว้าวเจ้าของร้านอยู่ไหนวะอยากกอดเลยอร่อยแบบอยากกอด
เออมันมันไม่แข็ง เพราะเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงอะ
แข็ง อ่ากกอดซะหน่อยไม่ได้เป็นไงชอบกินก๋วยจั๊บไม่ก๋วยจั๊บน้ำข้นแล้วเออแล้วเส้นเส้นมันแบบมันแบบมันไม่ใช่แบบกัดขาดไปเลยมันยังมีความแบบ
เออเส้นไม่เละ เส้นไม่เละ ให้เคี้ยว
สู้ฟันนิดๆเออให้เคี้ยวเด้งเด้งหนึบหนึบ
แต่บางเจ้าอะมาเป็นแบบ
ขาวๆเละๆแป้งๆอันนั้นเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่อันเนี้ยเหมือนแบบอารมณ์เหมือน
เละๆอืม
feeling เหมือนเส้นสดอะ <laughs> ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้ง
เออ
location ไว้ให้นะกับร้านเฮียตี๋ ช.บางกรวยเป็นร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบก๋วยจั๊บบอกเลยว่าอร่อยมากจริงๆเออเดี๋ยวทิ้ง location มาให้สำหรับใครที่สนใจไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดลองมาชิมด้วยปากตัวเองแต่ผมรับประกันด้วยตัวผมเลยอร่อยมาก
สำหรับเราคืออร่อยอร่อยเลย
เอออร่อยมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปได้ชวนกันมากินได้นะทุกคนตอนเที่ยงคนจะเยอะหน่อยนะ
อืมอิจฉาคนแถวนี้เนาะ
โอ้
<chuckles>
คนแถวนี้นะได้กินของอร่อยอร่อยอ่ะโอ้แถวบ้านเรามันไม่ไม่ได้มีร้านแบบนี้
ใช่
อันนี้คืออร่อยจริงๆเราสามารถกินทุกวันได้ <laughs> ดูดิ
อ้วนมากเลยนะ
ในกล้องไม่รู้เห็นว่าดูห้อยอยู่อะตาเป็นมันแบบ
นั่งแบบนั่งมองตาละห้อย
คืออยากหยิบมาแถวนึงอะแล้วกัด
<chuckles>